สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์งานขายนะครับ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่โควิดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ เล่าเรื่องก็คือวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ Beta glucan Kids นะครับเป็นเม็ดเคี้ยวรสนมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับที่ผสม Beta glucan เป็นสินค้าที่ขายดีในยุคโควิดนี้นะครับ หนึ่งกระปุกบรรจุ ร้อยเม็ดนะครับเป็นเม็ดเคี้ยว สำหรับเด็กนะครับก็เคี้ยวได้ วันละประมาณ สามถึงหก เม็ดกำลังพอดีนะครับ ก็ นมก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เป็นเม็ดเคี้ยวรสนม กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ผสม Beta glucan ยีสต์นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการรู้ว่า Beta glucan ยีสต์ มีหน้าที่อะไรหรือว่ามีคุณสมบัติอะไรก็สามารถ search ใน Google นะครับแอดมินก็อยากจะบอกว่า Beta glucan Kids นี้มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าทีนี้มันมีข้อห้ามบางอย่างที่ห้ามบอกนะครับแต่ก็หลายท่านที่ อยู่ในแวดวงอาหารเสริมก็ทราบดีว่า Beta glucan Kids นี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ทาง ช่องก็จัดจำหน่ายอยู่กระปุกหนึ่งบรรจุหนึ่งร้อยเม็ดนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ห้ากระปุกส่งฟรีนะครับห้ากระปุกส่งฟรีถ้าสั่งน้อยกว่าห้ากระปุกก็จะมีค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทนะครับครั้งละห้าสิบบาทก็ถ้าหากว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากใช้บริการทาง ช่องก็สามารถเม้มไว้ใต้คลิปนี้เลยหรือว่า เม้มเบอร์ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด นะครับไลน์จะเด้งขึ้นหรือโทรมาก็ได้ครับ ยินดีรับนะครับบอกว่าติดต่อช่องคุณพุทธสุขภาพดีทีวีครับก็ยินดีรับทุกออเดอร์ครับถ้าสินค้าตัวไหนที่ไม่ได้นำเสนอก็ยินดีจัดหาให้เช่นกันนะครับช่องนี้จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับ ถ้าหากว่าบุตรหลานของท่าน ซื้อขนมให้บุตรหลานกินนะครับอาจจะฟันผุหรือว่าอาจจะไม่สบายบ่อย นะครับแต่ถ้าหากว่า ทานอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ สุขภาพก็จะดีนะครับผมหลายท่านก็ทราบดีว่านมเม็ดนั้นดีสำหรับเด็กแน่นอนละแล้วก็บางคนก็มีความรู้ลึกเข้าไปอีกว่า Beta glucan ยีสต์นี้มีประโยชน์อะไรนะครับผมก็สามารถที่จะ search หาใน Google ได้นะครับ ก็ เป็นสินค้าที่ไม่อยากให้พลาดสำหรับใครที่ รักและห่วงใยบุตรหลานของท่านนะครับ ก็ทานได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สองขวบจนถึงสิบขวบนะครับ ก็เป็น เม็ดเคี้ยวสำหรับเด็กครับก็ดีกว่าทานขนมแล้วก็ เสริมสร้าง ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายนะครับ มีเลขที่ออยถูกต้องนะครับสินค้าตัวนี้ครับทางแอดมินก็ รับประกันได้เลยนะครับถ้าสงสัยเรื่องเลขที่ออยก็สามารถสอบถามทางแอดมินได้นะครับก็จะเม้นตอบให้นะครับ